สวัสดีด้วยกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่กับแอป Revert นะครับใครที่ไม่อยากดูไม่เป็นไรนะวันนี้เรามาอัปเดตแล้วกันนะครับซึ่งผมมีเหรียญที่พอจะถอนได้อยู่นะครับถ้าใครจะเล่นตอนนี้ผมไม่แนะนำให้ทำการเล่นนะเพราะมันอาจจะไม่สามารถถอนได้ก็เป็นได้นะบอกไว้ก่อนแอปนี้นะครับเปิดมาโคตรนานประมาณ2ปีกว่าๆแล้วนะครับเราไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับหน้าตาตัวเกมก็ประมาณนี้นะนี่หน้าตาตัวเกมนะ ก็จะเป็นหน้าตาของแอป Revert นะครับเป็นตัว R นั่นเองนะครับซึ่งเราทำคลิปไปตั้งแต่ประมาณ 3-4 ปี 2-3 ปีที่แล้วนะทุกคนก็แอปนี้ยังไม่บิน นะครับถ้าใครสงสัยพี่ครับเล่นตอนนี้ยังทันไหมผมไม่แนะนำให้ทำการเล่นนะมันอาจจะไม่สามารถถอนออกมาได้แล้วนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นเดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนของเรากันดีกว่าโดยรวมแอปพวกนี้นะครับที่ยังเปิดอยู่ก็จะเป็นการอ่านนวนิยายนะก็ถือว่าได้เหรียญไม่ค่อยเยอะได้เหรียญไม่ค่อยเยอะอ่ะเดี๋ยวเรากดคลิกรับเหรียญก่อนสังเกตดูนะถ้าเพื่อนๆจะทำการรับ สังเกตดูคะแนนได้น้อยมากๆซึ่งไม่ค่อย balance กับการถอนของเราเลยนะได้อยู่ที่136เหรียญนะครับตรงนี้นะถ้าใครอยากได้คูณ2ก็จะต้องทำการดูวิดีโอไปแบบนี้นั่นเองเห็นไหมก็จะเป็นหน้าดูวิดีโอนะ โอ้โห โฆษณาเยอะจัด ก็จะเป็นการคลิกดูวิดีโอนั่นเองสำหรับใครที่ เป็นสายดูวิดีโอนะทุกคนตรงนี้ผมไม่แนะนำนะ เพราะการถอนขั้นต่ำค่อนข้างที่จะ ใช้เหรียญเยอะไปพอสมควรเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าดูตัวนี้จบก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะได้กี่เหรียญกัน ปุ่มกาออกมีไหมเนี่ยทุกคน มีไหมอ้าวหาไม่เจอแล้ว ไม่เจออ่ะมีไหมมีไหม เหลืออยู่ประมาณ10กว่าวินะครับ10กว่าวินะครับเดี๋ยวเรากดคลิกกาออกได้เลยนะสำหรับใครที่จะทำการ กดคลิกกาออกหาปุ่มกาออกให้เจอ ออกแล้วไปเป็นที่เรียบร้อยนะกดคลิกกาออกอีกหนึ่งครั้งหลุดออกมาไปเป็นที่เรียบร้อยนะได้อยู่ที่108เหรียญอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามัน balance ไหมซึ่งผมไม่แนะนำให้ทำการเล่นนะใครที่จะทำการเล่นนะก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ที่เพื่อนๆจะทำการเล่นนั่นเองเดี๋ยวมาดูสำหรับหน้าการถอนของเรานะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับหน้าการถอนตอนนี้เรามีอยู่ที่ 5.4M นะครับแลกได้อยู่ที่ 178 บาท ซึ่งสามารถแลกเข้า TubeBuddy Wallet ได้เหรียญในวันนี้ผมได้อยู่ที่ 389 เหรียญก็คือเมื่อกี้นี่แหละนะ เมื่อกี้ที่เราเล่นได้แล้วก็ทั้งหมดที่ผมได้ทำการสะสมไปอยู่ที่ 293.4M นั่นเอง เดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนของเรากันดีกว่านะสำหรับการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet กดคลิกแลกเปลี่ยนได้เลยนะสำหรับการแลกเปลี่ยนของเรานะครับ ก็จะเป็นการถอนขั้นต่ำโอ้โหโฆษณาเด้งเข้ามาแล้วนะ มีปุ่มกาออกไหมเนี่ย เดี๋ยวผมหาปุ่มกาออกก่อน ทำไมต้องมีโฆษณาเด้งแบบนี้ด้วย มีปุ่มกาออกอยู่ กดกาออกอีกครั้งนะครับสำหรับการถอนของเรานะฮะก็ จะเป็นการถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 3M นะหรืออยู่ที่ประมาณ100 บาทประมาณ3ล้านกว่าเหรียญโอ้โหโคตรเยอะเลยแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ15 ล้านเหรียญนะครับหรืออยู่ที่ประมาณ500 บาทเดี๋ยวมาดูกันสำหรับการถอน คลิปที่แล้วนะทุกคนมาดูคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการถอนไปหรือครั้งที่แล้วที่ผมได้ทำการถอนไปมาดูกันว่านานเท่าไหร่แล้วที่ผมไม่ได้ทำการถอนนะ กดคลิกกาออกได้เลยนะ โอ้โห สังเกตดูตรงนี้ โอ้โห สังเกตดูผมถอนไปล่าสุดทุกคน ถอนไปล่าสุดอยู่ที่วันที่ 11วันที่ 11 เดือน 2 น่าจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์นั่นแหละ 2024 ทุกคน โอ้โห ไม่ได้ถอนมาประมาณ เกือบ 1 ปี ไม่ได้ถอนมาเกือบ 1 ปีประมาณ 10 กว่าเดือนนะเดี๋ยวมาดูนะในรอบนี้นะครับเราไม่ได้ถอนมา 11 เดือนแล้วแอปนี้ยังสามารถถอนได้อยู่ไหมเดี๋ยวมาดูกันกดคลิกการถอนเราจะถอนออกให้หมดเลยนะอยู่ที่ เท่าไหร่ทุกคน อยู่ที่ 100 บาทแล้วกันเอาสัก100 บาทแล้วกันกดคลิกที่การถอน100 บาทนะครับทำการกดคลิกเห็นด้วยนะรอให้ครบประมาณ5วิก่อนกดคลิกเห็นด้วยนะครับ สำหรับตรงนี้สังเกตดูนะเราก็จะต้องทำการกรอกชื่อเข้าไปนะเบอร์ TubeBuddy Wallet แล้วก็เบอร์ TubeBuddy Wallet อีกครั้งนะครับเราจะทำการกรอกนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าที่เราไม่ได้ทำการถอนไปประมาณ1ปีแล้วนะครับเราจะมาดูนะว่าจะสามารถถอนได้ไหมซึ่งจะแยกเป็นอีก1 EP แล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้มาสอนเพื่อนๆถอนเฉยๆแล้วเราทำการใส่เบอร์ TubeBuddy Wallet ไปก่อนนะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการใส่เบอร์ TubeBuddy Wallet เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะสำหรับการถอนของเรานะครับกดคลิกแรกไปเลยนะกดคลิกตรวจสอบนะ โฆษณาก็จะเด้งมาแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ทำการถอนนะครับก็ดูโฆษณาไป ค่อนข้างที่จะนานไปพอสมควรอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า เราจะ ใช้ระยะเวลาดูวิดีโอนานไหมไม่มีปุ่มกาออกด้วยอ่ะ ไม่มีปุ่มกาออกด้วยนะบอกตรงๆนะก็ ดูค่อนข้างที่จะนานอยู่ ได้ไหมเราต้องดูนานไหมเนี่ย โอ้โห30 วิแน่ๆเลยทุกคน โอ้โหเฮ้ยอะไรจะนานขนาดนี้น่าจะหมดแล้วแหละน่าจะหมดแล้ว กดคลิกกาออกได้เลยนะสำหรับการกาออกของเรานะครับสำหรับใครที่จะทำการดูนะสำหรับเมนูการถอนของเราประวัติการถอนของเรานั่นเองนะว่า อยู่ที่เท่าไหร่ นี่สังเกตดูนะเราถอนไปวันที่ 31 เดือนธันวาแล้วก็ถอนไปล่าสุดอยู่ที่วันที่ 11 เดือน 2 ประมาณ 10 กว่าเดือนเกือบ 1 ปี เกือบ 1 ปีทุกคนที่เราไม่ได้ถอนจากแอปนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมสำหรับใครที่จะทำการเล่นผมไม่แนะนำให้ทำการเล่นซึ่งใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นหาเล่นแอปอื่นที่มองว่าคุ้มๆกว่านะก็ลอง ศึกษาลองดูได้นะทุกคนผมทำไปเยอะพอสมควรอยู่นะสำหรับใครที่ชอบคลิปตัวนี้เดี๋ยวรอการอัปเดตแล้วกันว่าจะสามารถถอนได้ไหมในการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ของเราเจอกันคลิปหน้านะครับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ